สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวดาวดังกับดาวกระจายกันแล้วนะคะ วันนี้น้องมิงไม่มาค่ะ เพราะไม่สบายนะคะ จอยมาทำหน้าที่พิธีกรแทนค่ะ เอาละค่ะมาที่ข่าวแรกที่หนุ่มโดม ปกรณ์ ลัมค่ะ ที่ปีนี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่มาให้ชมแน่นอน
วันก่อนหล่อขั้นเทพโดม ปกรณ์ ลัมได้นำทีมศิลปินในค่าย Iconic Records ของเจ้าตัวมาสวัสดีปีใหม่กันถึงห้องรับแขกดาวกระจาย และโดมยังได้แย้มให้แฟนเพลงได้ดีใจกันอีกว่า ปีนี้ขอให้เตรียมตัวพบกับคอนเสิร์ตครบรอบ 17 ปีของตัวเองแน่นอนค่ะ
ตอนแรกจะเกิดขึ้นวันที่ 10 กุมภานะครับ ใช่ครับ แต่ก็ไม่ลงตัวอีกเรื่องคิว ตอนนี้เลื่อนไปเป็นกรกฎาครับ แต่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่ครับ เพราะว่าก็คุยกับทางเฮียเรียบร้อยแล้วครับว่าเราไม่ได้ยกเลิก เราแค่ขอเลื่อน เพราะช่วงนี้เราต้องขอโปรโมทเรื่อง Iconic Records ก่อน เราไม่มีเวลาแยกร่างไปซ้อมหรือไปทำอะไรแน่นอน ก็กุมภากรกฎาครับน่าจะเจอกันครับ
อดใจรออีกนิดเดียว
แน่นอน ใช่ แล้วเดี๋ยวจะซ้อมจัดหนักๆ เพราะไปดูเวทีมาแล้ว ผมไม่เห็นแปลน ผมเห็นรูปแบบมาแล้ว
เป็นยังไงคะพี่โดม
โอ้มันแน่ครับ ผมบอกได้เลยว่า
อลังการ
ก็จัดหนักอะฮะ
ส่วนพระเอกเรียนตัวพ่อบอย ปกรณ์ก็ถูกชะตาน้องวันใหม่วัย 9 เดือน เมื่อครั้งไปถ่ายแฟชั่นให้กับนิตยสารสุดสัปดาห์ จนต้องขอรับมาอุปการะเป็นน้องบุญธรรมและเป็นสมาชิกใหม่บ้านฉัตรบริรักษ์ซึ่งหนุ่มบอยนั้นทั้งรักและก็เห่อน้องสาวคนใหม่นี้สุดๆ โดยบอยเป็นคนตั้งชื่อให้เอง แถมยังขยันโพสต์รูปลงอินสตาแกรมอีกด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ยู่ยี่ อลิสา อินทุสมิธผู้ต้องหาคดียาเสพติดฐานมีโคเคนไว้ในครอบครอง ซึ่งถูกจับกุมที่สนามบินดอนเมืองเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนปีที่แล้ว หลังเดินทางกลับจากประเทศเวียดนาม ได้เดินทางไปรายงานตัวต่อศาลซึ่งอยู่ในระหว่างฝากขังครั้งที่ 5 โดยพนักงานอัยการได้ตรวจพิจารณาสำนวนแล้วเห็นว่าผู้ต้องหามีพฤติการนำยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งมีโทษหนักจำคุก 20 ปีจนถึงตลอดชีวิต จึงสั่งให้พนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองไปสอบสวน และแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหา เนื่องจากยังไม่ได้รับผลการสอบเพิ่มเติม จึงขอฝากขังผู้ต้องหาไว้อีก 12 วัน ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2555 ถึง 10 มกราคม 2556 โดยยู่ยี่จะเดินทางมารายงานตัวครั้งที่ 6 ในวันที่ 11 มกราคมนี้ น้ำฝน พัชรินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีข่าวว่ามีชื่อติดโผที่จะมารับบทร้ายแซ่บเวอร์ประชันกับสาวพลอย เฌอมาลย์ในละครเรื่องสามีตีตราของผู้จัดแอนทองประสม ได้เจอสาวน้ำฝนพร้อมหนุ่มอาร์ต พศุตม์เลยต้องขอถามว่าถ้าได้เล่นจริงๆ จะยอมเล่นบทร้ายไหม
อันนี้คือแล้วแต่ช่องตัดสินใจเลยค่ะ คือฝนรู้ว่าถ้าผู้ใหญ่เลือกอะไรให้เราเนี่ยสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ผู้ใหญ่เลยจริงๆยังไงก็ได้ค่ะ
สมมุตินะสมมติว่าช่องเคาะแล้วว่าโอเค เป็นเรานี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
เล่นค่ะ เพราะว่าถ้าช่องเชื่อว่าเรามีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไว้ใจให้เราทำงานชิ้นใดก็แล้วแต่ฝนจะทำให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทำได้
คิดว่าฝนจะทำได้ไหมกับบทร้าย
เอาจริงๆไหมครับ
เขาเป็นคนเล่นร้ายดีนะ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ตัวจริงร้าย
จริงๆแล้ว ถ้าเป็นคนไม่สนิทกันเนี่ยครับเขาจะเป็นคนเรียบร้อย แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยเขาจะร้ายใส่จะร้ายแบบไม่ได้ร้ายแบบร้ายแบบ ร้ายเล็กๆอ่ะ
ฉันดูร้ายทันที
นึกออกป่ะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้เขาลอง
จริงๆเขาน่าจะเปลี่ยนพลิกบทบาทบ้างนะครับบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดๆรอกระจายกันอีกพักแป๊บๆนะคะ